แต่หมอยผู้อ่างลาง เลวตามาพ่อเศร้าขึ้นว่าแม่นเท่า โอ้ยว่าแม่นตายโดนแล้ว ที่ตนทนอลีลาวดีเอ้ย ว่าแม่นตายโดนแล้วคำเบิงหีสีอุ่นอุ่น บ่ได้แท้แม่นหัวก็ตายใหม่ๆเนาะแม่เนาะ ธรรมดาเด้อแม่เด้อเออมันเป็นเรื่องธรรมศาสตร์เพิ่นว่าเว้าเรื่องหีนี่มักปานแกงสมคันว่าเว้าเรื่องนมนี่มักปานแกงไก่ เขาบ่กินก็ได้คันเว้าเรื่องหีเพิ่นว่า <laughs> เอาขอเสียงคนของใหญ่หน่อยแล้ว อุ้ยทางผลคือห้องแห้งโกมูแท้ เพราะว่าคันผู้ใดหีใหญ่นี่ให้คะแนนสามเพิ่นว่า ถ้าผู้ใดหีงามให้คะแนนสี่ คันซุ่มหีตีได้คะแนนห้า ซุ่มหีอาได้คะแนนหก ผู้ใดหมอยดกได้คะแนนเก้า แต่ว่าหีผู้เฒ่าได้คะแนนศูนย์ แต่ว่าซุ่มหีตุนได้คะแนนเต็มร้อย แต่ว่าซุ่มหีหน่อยได้รางวัลสมเสยบ่เนี่ย
Okay.
แต่ว่าหีกระเทยได้ขนมเกียบกุ้งได้แม่เด้อ อะไรนะ โอ้ยเนาะหาเคียงผู้หญิงข่อยนี่จักไงบ่ไงแล้วแม่เขาว่ามันถวยเขมิ้นงูใหม่กับบ่มุมบ่แล้ว ไงคักไงเนี่ย เอาฟังผล